โมเดลกินอะไร
นี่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 โมเดลกินอะไรนี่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 
นี่โมเดลกินอะไร
นี่กินนี่
โมเดลบอกพ่อก่อนกินอะไร
กินอะไรลูกกินอะไรลูกมัมมัม
มัมมัมอะไรครับ
มัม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 
ทาร์ตไข่ใช่ไหมครับ
มัมมัม แล้วเอาออกลูกมาออก
หมดไปหนึ่งอันแล้วครับ
ชอบกินหัวอ้าปากอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันอร่อยจริงๆเก่งมากครับผมบอกพ่อก่อน
เก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่งมา ก
กินทาร์ตไข่ครับ
เก่งมากเก่งมากบ๊ายบาย
โอ้ติงน้อยไปด้วยกินไปด้วยติงน้อยไปด้วยโอ้ดีมากอารมณ์ดีมาก
ทิ้งนาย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 
อารมณ์ดีมากหมดมาแล้วหนึ่งอัน
ทิ้งนายทิ้งนายทิ้งนายอ้ำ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  อ้ำอ้ำอ้ำ
อ้ำก่อน
อ้ำ
อ้ำเก่งตบมือตบมือให้ตัวเองตบมือให้ตัวเอง
เก่งมือ จับมือหน่อย
ตบมือติงน้อยด้วยโอ้มีความสุขอ่ะมันอร่อยใช่ปะ อร่อยก็เลยมีความสุข กินไม่ต้องเคี้ยวเงี้ยเหรอสบายชอบ
มัมมัม
เอามามัมก่อน
อืม
ปึ๊บตบมือ
จับมือหน่อยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก